สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุนิกก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานแอปJORPOR PLUSนะคะ ในส่วนของการมอบหมายผู้ประเมินค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่ทำการเปิดใบงานและอนุมัติใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่เมนูใบงานของฉันค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่จุด3จุดด้านขวามือของใบงานค่ะ และกดจัดการใบงานนะคะ และให้เลือกวันที่ที่เราต้องการมอบหมายผู้ประเมินค่ะ และกดปุ่มมอบหมายค่ะ ทำการค้นหาผู้ประเมินนะคะ และเลือกรายชื่อค่ะ เสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ เท่านี้ก็จะถือว่าทำการมอบหมายผู้ประเมินเรียบร้อยแล้วค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะทำการแจ้งเปลี่ยนผู้ประเมินค่ะ ให้ไปที่เมนูการประเมินงานนะคะ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่จุด 3 จุดด้านขวามือของใบงานที่เราต้องการแจ้งเปลี่ยนผู้ประเมินค่ะ และกดปุ่มแจ้งเปลี่ยนผู้ประเมินค่ะ ทำการค้นหาผู้ประเมินนะคะ และกดเลือกรายชื่อค่ะ พร้อมกับระบุเหตุผลนะคะ และเลือกวันที่ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดยืนยันนะคะ ก็จะถือว่าทำการแจ้งเปลี่ยนผู้ประเมินเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เท่านี้ก็จะถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ